มาห้าปีเพิ่งได้ขอพ่อบ้านหลังคายาวมาแล้ว E สองห้าศูนย์ Estate นะจ๊ะ Lorinser Complete แท้ทั้งคันเลยนะ ปี สองพันสิบสอง ล้อขอบ สิบเก้า Lorinser แท้นะครับ แล้วก็ part ที่พวกนี้แท้หมดเลยนะ คันเนี้ยมือเดียวเจ้าของเดียวเลย คือเฝ้ามาตั้งแต่ ห้า ปีแล้ว คือยุคนั้นนะจะนำเข้ามาแค่สี่ที่ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมี บี เอ็ม Motor พระรามเก้า Paradise พระรามเก้า ยูมาพระรามสาม แล้วก็ เอฟ วัน วิภาวดี คันนี้เนี่ยเจ้าของออกมาจากยูมาพระรามสาม ถ้าเป็นบาร์บัสเนี่ยจะทำที่ยูมาพระรามสามนะครับ แต่ถ้าเป็น Lorinser Complete เนี่ยจะทำที่นิดคานะครับ แล้วก็แตกแขนงไปนะครับ มือเดียวเจ้าของเดียวนะ สีนี่เดิมทั้งคันเด็ดจริงๆนะ ของ rare เลยนะ ไฟหน้าก็ไม่มีเม็ดหินเลย รถที่ภูเก็ตนะครับ ผมไปซื้อโบนะครับ สีเขียวมาคันหนึ่งนะ เข้ามาดูไมล์กันหน่อย Lorinser หมดแป้นเปื้อน Lorinser หมดเลยนะ นี่เป็นเกียร์คอนะครับ รถสิบกว่าปี นี่ไง วิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน กว่าโลนะครับ รถ สิบสอง ปีวิ่งประมาณปีละหมื่นโลนะ มี night view ด้วยนะจ๊ะ เห็นปะมีปุ่มสตาร์ทครบนะ ออปชั่นเต็มนะคันนี้หลังคาแก้ว panoramic นะ เบาะลมมีนะครับลำโพง Harman Kardon เบาะเต็มนะ มา นี่เบาะหลังเหมือนจะไม่มีคนนั่งแผงประตูสดนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสามจอเลยนะ ออฟเต็มนะสำหรับ Estate คันนี้นะครับ เบาะสวนนี่เบาะหนังเดิมนะ ไม่ได้ทำอะไรเจ้าของรักษามาก เข้ามาดูห้องเครื่องหน่อย ดูรถ สิบสอง ปีนะ รถเดิมหมดเลยนะ ฝาโปรงฝาโปรงหน้าอะไรคานเหินเดิมหมดเลย ไม่มีชนนะครับ เพราะสีเดิมทั้งคันเลยจริงๆคันนี้ นี่ Lorinser Complete มันหล่อนี่แหละ เบาะมีอีกชุดหนึ่งด้วยนะ เบาะแถวหลังอะของเด็ดมันอยู่อย่างนี้นี่ เห็นปะฉากกั้น คือรถพวกนี้นะครับ เวลาเล่นแวนนะของพวกนี้ถ้าเราจะเอาออกนี่ของ rare นะ เราก็พับเบาะไปก็พับเบาะนอนไปเลย ไอ้นี่เห็นเปล่าเห็นเปล่า นี่ออฟมันเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาตัวฉากกั้นนี้ออกก็นอนยาวเลยนะครับ ขอขอนั่งกันหน่อยแวนชอบอ่ะ <laughs> ชอบอ่ะ มันเท่นี่เป็นถุงลมนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้าออฟเต็มเลยนะคันนี้ คนเล่นของพวกนี้อย่างรุ่นรุ่นผมมาชอบนะ หาไม่ง่ายแล้วกันอ่ะ แต่พ่อบ้านหลังคายาวยาวยาว ภายในสวยมาก รถสิบกว่าปีอยู่อย่างนี้ได้นี่ หาไม่ง่ายนะครับ ลองขับหน่อยครับ คันนี้เจ้าของเขารักษาดีมาก ตัวตัวนี้เป็น ซี จี ไอ นะครับ คันนี้ออฟเต็มเลยนะ เบาะเมมเต็มใบลำโพง Harman Kardon โอ้โหใช้ได้อยู่อ่ะ เกียร์คอเจ็ด speed แล้วนะฮะโอ้ยแน่นมากอ่ะ ตัวนี้ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับ อย่าเข้าไปมั่นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาขอ งานเป็นการพรุ่งนี้ต้องแต่งแน่นอน ผมนะครับ ใครมีความรู้ยุคนั้นๆนะครับ มาแชร์มาคุยกันได้นะครับ สีเดิมคันชื่อเดียวมือเดียวประวัติดีแบบนี้หาไม่ง่ายนะครับ ใครชอบก็ทักมา นี่ไม่เห่าได้ไหม เดี๋ยวสั่ง เค เอฟ ซี ให้ โอเค ไป